โอ้ดินใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะหมดแล้วนี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอดั้มซิ่ง คลิปนี้ก็มา ชมคลิปสั้นๆนะครับ ปนิยมกิจเจริญ กับเจ้ามะนาว210หาดินยากมากอยู่นี่ครับ หาดินยากมากเลยครับ เป็นงานลอกนาดินนะครับ มิตซูบิชิ เทรลเลอร์ วิ่งระยะ ไกลนะครับนี่ วิ่งไปเตสีขออยู่ประมาณ3 กิโล 3 กิโลอยู่ประมาณราวนี้ครับ ชมกันไปยาวๆพี่น้อง เจ้าชมพูสวย สวยกดสดงดงาม ฮีโน่195ครับ โอ้ ปอนิยมกิจโอ้มีแต่คันหล่อๆเลยครับพี่น้อง มาชมนะครับ ทางขึ้นบ้างนะครับผมบนดิน ทางขึ้นถนนนะครับ ชมรถสวยๆ ถอยยาวเลย มาแล้วครับ อีซู 195นี่เป็นเดก้า โอ้ขึ้นเบาๆขึ้นสบายๆ เกียร์หนึ่ง ชมคันต่อไปครับผม เยซูเหมือนกันคันนี้ เอาเร่งรถ ต่อยาเลยครับพี่น้อง โอ้สวย วิ่งอยู่ด้วยกันประมาณ7 คันครับดูบังฝุ่น นี่ครับแมคโคร คันนี้เป็นคันเก่าของทีม มังกรสุรินทร์ เจขายต่อ ให้กับ ปอกิจนิยมครับ ปอกิจนิยม ปอนิยมกิจ ปอนิยมกิจ เต็มเรียบร้อย8 ตัก มาแล้วครับ อีโน่ สุดประกายโอ้ สวยเจียมคันนี้ เดี๋ยวครับผม โอ้ เดี๋ยวครับ <laughs> จัดไปเลยครับเงินกล้องไม่ได้ครับ ขอบคุณนะครับที่ทักทายครับผม ชมคลิปสั้นๆนะพี่น้อง เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้มารีวิว ให้พี่น้องชาว YouTube ได้รับชมนะครับเป็น นะครับป.นิยมกิจนะครับ เป็นครั้งแรกเลยครับผม โอ้ สวยหล่อพี่น้อง เยซู นี่ ตัวนี้น่าจะทำมาใหม่นะครับ21195ครับนี่ ตัวนี้ โอ้ โห is โอ้ จัดหนักจัดเต็ม โอ้ เอาต้นมะม่วงมาด้วย ดูว่าเทตรงไหนนะครับนี่ คันนี้น่าจะดีไหม นี่240นะนี่ โอ้สุดยอดมาก แจ่มมากเลยครับพี่น้อง เป็นดี9เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย สวยมากๆเลย หล่อมากเลยครับ ดินหน้า ดินใกล้จะหมดแล้วครับนี่ โอ้ นี่ก็ป๋า โอ้240ครึ่งนี้ เยสุ สวยจัด เรียบเปล่าดีครับ นี่ครับผม อันนี้ เครื่อง210นะครับ210นะ เครื่องนี้ ฮะ210โอ้กระบะไม่ปิด เทอยู่ตลาดเนาะ ได้กี่เที่ยวครับนี่ อยู่กับ ลุงอะไรครับพี่ อยู่กับพี่อะไรครับผม
หมายถึงว่าผม
ครับ
ตาหมอ
ฮะ
หมายถึงผมอยู่กับแมคโครใครก่อน
ครับนี่เนี่ย
ผมน่ะ
ครับ
ผมตาหมอน
ตาหมอน
ครับ
โอ้ตาหมอนอยู่กับตาหมอน
ตาหมอน
แล้วไมโครของ เจ้าของชื่อ
ชื่อโค
โอ้
โคครับ
เสียโค
โค
เสียโคโอ้ครับ อยู่กับเสียโคครับผม คันนี้เขาซื้อมาจากมังกรสุรินทร์เนาะ
ครับผม
คันเก่า เก่าแต่แรง
หมายถึงว่าใกล้เคียง
ใกล้เคียงครับ
ในราคาอย่างนี้
ไม่แพงมากนะครับ
ไม่แพงครับ
หลักสีนะ
ให้มันอยู่ที่38
ครับ
ที่ว่า
เครื่องของ มิตซู ครับ
อยู่เลย ว่าใกล้เคียง
ดินหมดแล้วไปเอาที่ไหนต่อครับนี่
ผมไปเอาอยู่บ้านยางครับผม
วันยาง
ไกลมากที่ว่าไกล จากโคตรไกล
ครับ
พอดินเรื่องนี้มันจะหายากนิดหนึ่ง
ใช่ครับ เดี๋ยวเสร็จนี่ไปบ้านยางนะครับ
ครับ นี่ไม่ถือว่าถ่ายเป็นนั่น
ยูทูบเบอร์
ถูกต้อง
รีโมทไปให้ในตัวด้วย
ดีครับผม
ครับมีงานเลย
จะได้ถ่ายผมด้วยนะ
ใช่ครับ <laughs> ครับ
ถ่ายผมด้วย
ครับผมครับสวัสดีครับตา ขอบคุณคุณตามากเลยครับผมโอ้ ใจเด็ดจริง ขับรถคันสวยมาก เต็มเรียบร้อยครับ โอ้ นี่ครับใจดีครับผม โอ้ไปแล้วครับไปแล้ว เสร็จนี่ก็ไป บ้านยางต่อครับผมวิ่งไกลมากเลย โอ้สุดโหดเลย คลิปนี้ก็ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม นี่ครับ ฝาก FC กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องตามอดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ